สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันที่ในสวนนะคะ ที่บ้านนอกชนบทณภาคโทโฮกุของญี่ปุ่นค่ะ วันนี้นะคะ Arisa ก็จะพาทุกคนนะคะมาเดินชมสวนนะคะ แล้วก็ว่าในสวนมีอะไรบ้างนะคะ ในช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะคะ อากาศก็ช่วงกลางคืนนะคะ ประมาณห้าถึงหกถึงสี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่บางวันนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็แดดออกนะ ถ้าที่ญี่ปุ่นนะถ้าเวลาสายๆนะคะ สัก อืม แปดเก้าโมงนะคะ มันก็จะมีแดดออกแล้วก็อากาศอุ่นนะคะ ประมาณสิบ สิบ สิบองศา สิบห้าองศานะคะ ตอนนี้ก็เป็นเดือนตุลาเนาะ แล้วก็ ถ้าเป็นกลางคืนก็จะหนาวมาก สักสี่โมงอะค่ะ สี่โมงเย็นก็หนาวแล้วนะคะ ก็ใส่เสื้อผ้าก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้แบบหนามากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในสวนนะคะ มีอะไรบ้าง แล้วก็ Arisa นะคะ มีอะไรจะบอกทุกคนด้วย นี่แดงเลย แดงมากเลยนะคะ นี่ เนี่ยสวยมากนะคะ เนี่ยเป็นพุ่มสวยมากเลย เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ มันก็จะเป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะ ตอนแรกมันจะเป็นสีเขียว ถ้าใครที่ดูคลิปของ Arisa ตั้งแต่แรกนะคะ มันจะเป็นสีเขียวต้นเล็กๆ อันนี้พี่พี่สาวสามีเอามาให้ปลูกนะคะ จริงๆเราไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไร เราก็เลยปลูกชิดกัน แต่ปีหน้าเราเอาใหม่ เราจะปลูกปลูกแนวเลยนะ เป็นยาวเลยนะคะ เอาไว้ให้เพื่อนๆมาถ่ายรูป คือมันสวยมากแล้วมันไม่แพง คือเราไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรไง ทีนี้เรารู้ละ ปีหน้าเราเอาใหม่ แล้วมันสวยมากนะคะ เรากอดได้เลยเนี่ย น่ารักมากนะคะ คนญี่ปุ่นก็ยังจะเอาตามาใส่เอาตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะลองทำดูนะคะ แต่จริงๆจะพาไปเที่ยวที่มันมีเยอะๆนะคะ ยังไม่ได้ไปเลยเพราะทำงานนะคะ ทีนี้นะคะ วันนี้นะคะ Arisa ไม่ใช่มาโชว์แค่นี้นะคะ มีอะไรจะมาบอก เพราะว่ามี เอฟ ซี นะคะ ใน YouTube เนี่ยค่ะ เจนาพาลุยนี่เองนะคะ เขาบอกว่า Arisa แล้วก็แบบรับโทรศัพท์ แล้วบอกอะไรคะ เนี่ย ที่ญี่ปุ่นอ่ะมันมีไหม ที่เขาเรียกว่าผลไม้ที่แปลกๆนะ อะไร อะไรนะคะพี่ ผลไม้แปลก แต่ว่าประโยชน์ดีมากเลย หนูก็เลยบอกเขาว่า เออ แปลกกว่า กว่า กว่าหนูนี่ยังมีอีกเหรอคะ เขาก็หัวเราะนะคะ โอเค แล้ว Arisa นะคะ อยู่ญี่ปุ่นนะคะ ในภาคอะไร ภาค ภาคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Arisa อยู่ภาคโทโฮกุนะคะ โทโฮกุก็คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม อุ้ย โดนหัวแมลงนะคะ แล้วก็อยู่โทโฮกุ แต่ว่า Arisa อยู่จังหวัดมิยางินะคะ มิยางิเนาะ ไม่ใช่มิยาบินะคะ มิยางินะคะ <laughs> โอ้ย นะคะ อืม ทีนี้นะคะ Arisa ก็ แต่งงานนะคะ มาอยู่กับสามีเนาะ สามีก็เป็นคนบ้านนอกชนบทไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็ อันนี้คือต้นกล้วยนะคะ ทีนี้นะคะ Arisa จะพาทุกคนไปเก็บผลไม้นะคะ ผลไม้ที่กำลังโด่งดังแล้วก็ราคาแสนแพงที่เมืองไทยนะคะ อะไรเอ่ยเนาะ แล้วว่ามันหายากหาได้เฉพาะช่วงนี้เดือนเดือนตุลานะคะ เดือนตุลาก็คือหนาวหนาวแบบไม่หนาวมากนะคะ มีแค่ช่วงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอ๊ะในสวนนี้ตั้งแต่ถ่ายคลิปมาเพื่อนก็ไม่เคยเห็นเลยนะคะ แต่เคยมีอยู่ สองสาม คลิปนะคะ ที่เคยบอกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปหากันว่าในสวนมีอะไรนะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ
แถวนี้ก็ไม่มีนะ หันมาทางนี้ มีไหมเนาะ อ้าวนี่มันต้นกล้วยนี่นา อ้าวมีผีเสื้อด้วยนะคะ อายาอันนี้เป็นดอกไม้นะคะ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นสับปะรดนะคะ แต่ไม่เคยออกดอกออกผลให้เราดูเลย เอ๊ะ ตรงนี้ก็ไม่ใช่นะคะ มีไหมเนาะแถวนี้ อันนี้หรือเปล่า เอ๊ะ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็ไม่แปลกนะ มันคือพริกนั่นเองนะคะ อยู่แถวไหนเนาะ ผลไม้ที่ว่าหน้าตาแปลกๆนี่นะคะ เขาบอกว่าหน้าตามันก็จะเป็นเปลือกมันจะเป็นสีม่วงนะคะ ข้างในมันก็จะเหมือนเจลนะคะ เอ๊ะ มีด้วยเหรอ อันนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ข้างในมันเหมือนเจลนะ ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นบวบนี่นา นี่ก็แตงกวาไทย เอ๊ะ มันเป็นยังไง สีม่วงๆนะคะ แล้วก็ข้างในมันมีเม็ดสีขาวๆ นุ่มๆ เหมือนเรากินฟองน้ำ อันนี้หรือเปล่า เอ๊ะ อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือพวงนี่นา เอ๊ะ มะเขือพวงเราก็เริ่มออกลูกแล้วนะคะเนี่ย มันหนาวแล้วมันจะออกลูกได้ไหมเนาะ ใครที่ปลูกต้นมะเขือพวงเมืองหนาวบอกหน่อยนะคะ แถวนี้มีหรือเปล่านะ แต่ก้มๆดูนะคะ น่าจะอยู่แถวนี้แหละนะ เคยเห็นนะคะ มันอาจจะแบบว่าต้นมะเขือพวงกลายพันธุ์อะไรอย่างนี้นะคะ เอ๊ะ ก็ยังไม่เห็นนะคะ โอ้ ทุกคน ทำไมมะเขือพวงมันลูกใหญ่จังเลยอ่ะ เอ๊ะ ทำไมมันเป็นแบบขนๆอย่างเงี้ย โอ้ย มีสามลูกด้วยอ่ะ ปกติมันต้องมีสองลูกนะ เอ๊ะ ทำไมมีสามลูก เดี๋ยวเราจะมาดูให้แน่ชัดสิ โอ้ ทำไมมะเขือพวงมันลูกใหญ่ขนาดนี้คะ อ่า เดี๋ยวมาหาดูนะ
เดี๋ยวดูนะ มันมีหรือเปล่า เราลองลองเด็ดนะคะ ต้นมะเขือพวงมาดูนะ เอ๊ะ ทำไมมันลูกมันแปลกๆนะ โอ้ ต้นมะเขือพวง มะเขือพวงหรือเปล่านะ ทันท่านเรามาเฉลยกันนะคะ อันนี้คือลูก อาเคบินะคะ ไม่ใช่มิยาบินะคะ อาเคบินะคะ อันนี้นะคะ อาเคบิ แต่ว่า มันไม่ได้เป็นสีม่วงอย่างที่เห็นนะ เพราะว่ามันเป็นที่คุณตาคุณยายเขาขายนะคะ ในสวนของ Arisa ไม่มีชะทาน แกล้งทุกคนนะคะ แกล้งทุกคนหา ทีเนี้ยเพื่อนบอกว่าที่สวน Arisa มีไหม มันมีต้นแต่มันไม่ยอมออกลูกนะคะ เพราะมันอากาศนะ มันแล้วแต่อากาศด้วยนะคะ มันออกแต่ดอกแล้วมันไม่ออกผลนะคะ ก็เลยทัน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  ก็เลยไปซื้อมานะคะ อาจจะได้ยินเสียงขุดดินนะคะ ขุดดินอยู่นะคะ ก็เลยไปซื้อมานะคะ มันอาจจะไม่ได้ม่วงมากเลย เพราะว่ามันเป็นขึ้นเองตามธรรมชาติที่รั้วคนของคุณตาข้างบ้านนะคะ มันก็ม่วงให้เราอยู่นะ คล้ายๆมันม่วงนะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้คือมันแตกแล้ว อันนี้ลูกเล็กนะคะ ลูกเล็กแบบเก็บธรรมชาติเลยนะ แต่ถ้าที่เขาปลูกขายมันจะเป็นเฮาส์นะคะ เป็นเฮาส์หรือว่าที่เขาดูแลอย่างดี สีมันจะสวย ลูกมันจะได้ที่น้ำหนักมันจะโอเคที่เขาขายกันที่เมืองไทยนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นเนาะ ชนบทญี่ปุ่น แล้วก็อยู่ภาคโทโฮกุที่ลูกอันนี้ออกด้วยนะคะ แต่คิดว่าเป็นจังหวัดจังหวัดข้างๆที่เขาปลูกลูกอะเคบิขายนะคะ แล้วก็ข้างในมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราอ้ามันออกมานะคะ นี่นะคะ มันก็หน้าตามันก็จะเป็นแบบเนี้ย ตอนแรกคิดว่ามันกินได้ นึกว่าเป็นหนอนนะคะ มันก็จะดึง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 อย่างเงี้ยค่ะ กินยังไงรสชาติมันเป็นยังไงนะคะ มันไม่มีกลิ่นนะคะ ส่วนเปลือกเนี่ยเขาไปทำสเกโมโนะหรือว่าเอามาผัด ผัดใส่ไก่ใส่หมูนะคะ ผัดเป็นเหมือนมะเขือนะคะ ผัดมิโซะก็ได้นะคะ แต่เขาจะต้องล้างทำความสะอาด แต่ว่าอันนี้มันไม่สะอาดนะคะ เพราะว่าคือเขาปลูกตามธรรมชาตินะคะ แสงแดดมันอาจจะไม่ได้ที่เนาะ อันนี้ก็ซื้อมาทั้งหมดนี้นะคะ เท่าไหร่นะคะ ให้ทายนะคะว่าเท่าไหร่ ให้ทายเออ เดี๋ยวจะบอกเฉลยตอนท้ายนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นลูกสวยหน่อย นี่นะคะ ก็จะจะกินให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง ปีที่แล้วก็ลองกินนะคะ ปีที่แล้วก็นี้ <laughs> มันเหนียวเหนียว เหมือนเหมือนเจลที่เราวัดไข้อะค่ะ เหมือนเจลบ้าง แล้วก็มันนุ่มๆเหมือนนุ่นเนาะ แต่สีมันอะเป็นสีม่วงๆม่วงแบบว่าสวยนะคะ แต่อันนี้มันเป็นขรุขระนะ เพราะว่ามันเป็นปลูกตามธรรมชาตินะคะ นี่ ถ้าใครที่เมืองไทยเขาก็เห็นแบบว่ามีขายนะคะ มีขายแต่ว่าราคาแพงเนาะ เพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่ออกยากมากนะคะ เดี๋ยวสัตว์จะกินให้ดู ไม่ได้เอาช้อนมานะคะ ก็ใช้มือนี่แหละ ล้างมือแล้วเด้อทุกคน มันนิ่มๆนะทุกคน มันนิ่มๆอ่ะ จริงๆต้องใช้ช้อนตักนะ นี่มันเป็นอย่างนี้นะคะ มันมีเม็ดข้างในเหมือนสับปะรด แต่รสชาติมันอะ เขาบอกว่ามันมันจะเหมือนลำไย เหมือนน้ำตาลสดนะคะ มีกลิ่นไหม กลิ่น กลิ่นอ่อนๆนะคะ แล้วเดี๋ยวลองกินดู เขาบอกกินได้ทั้งเม็ดทั้งทั้งอันนี้เลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ ต้องขออภัยด้วยที่ต้องใช้มือลืมเอาช้อนมา อืม อืม มันเคยมีลูก บ้านเรามันชื่อลูกอะไรอะ อืม มันหวานมากทุกคน หวานเจี๊ยบเหมือนเรากินน้ำตาลสดเลยอะ เม็ดมันเหมือนเสาวรสนะคะ แต่รสชาติมันหวานๆเหมือนน้ำตาลสดเหมือนกินลำไย แต่ไม่มีกลิ่นเหมือนลำไยเนาะ อืม เปลือกมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเขาสุกได้ที่เขาก็จะแตก แต่ถ้ายังไม่แตกก็คือแบบว่า เราเอามือกรีดหรือว่ามีดนิดเดียวแล้วเราก็อ้าเขาออกมาง่ายๆอย่างนี้นะคะ ง่ายๆ มันนิ่มๆนะคะ นิ่มๆ อืม นี่นะคะ ก็ลูก อาร์ เค บี นั่นเองนะคะ ก็หากันมากว่าจะเจอนะคะ มันก็หวานๆนะคะ เดี๋ยวก็จะต้องไปโรงเรียนแล้วนะคะ ก็เลยรีบทำคลิปก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เขาเรียกว่า อาร์ เค บี นะคะ รอลุ้นว่าปีหน้าที่สวนของ Arisa มันจะออกลูกไหมนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่ออกเดี๋ยวปีหน้าจะพาไปดูต้นมัน ถ้าใครไม่ เอ่อ อยากเห็นก็กดเข้าไปในช่อง Arisa Lifestyle เลยนะคะ กดเข้าไปดูคลิปมันมีนะคะ ที่บอกว่าต้น อาร์ เค บี นะคะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้แบบปลูกตามธรรมชาติ มันจะไม่ใช่ว่าม่วงเลยนะ มันออกตามธรรมชาติ แต่ถ้าอันนี้มันก็จะเป็นสี เห็นไหม ม่วงๆ เหมือนมัน มันม่วงนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน แต่ท่านขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ Arisa Lifestyle in Japan แม่บ้านญี่ปุ่น แล้วก็ใช้ชีวิตในชนบทญี่ปุ่นนะคะ อยู่ภาคโทโฮกุนั่นเองนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ Arisa เยอะๆ แล้วก็ได้มีคนติดตามเยอะๆนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่รับชมก็จากจังหวัดไหน ภาคไหน ประเทศอะไร ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ พูดคุยกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ อยากให้ไปหาผลไม้หรือว่าผักอะไรก็บอกด้วยนะคะ จะได้มีไอเดียในการทำคลิปด้วยนะคะ เนาะ เรามาเฉลยท้ายนี้นะคะ ราคาทั้งหมดนี้ที่ซื้อมา เป็น เป็นที่เขาทำแบบว่าเป็นคุณตาคุณยายนะคะ ที่มันออกเอง แล้วก็คุณตาคุณยายเขาตัดมาขายในที่ร้านค้าเกษตรกรชาวบ้านแถวนี้นะคะ ก็เลยซื้อมากล่องนี้นะคะ ราคา สี่ร้อย เยนค่ะ สี่ร้อย เยนเงินบาทนี่ไม่เท่าไหร่ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ ลองไปดูนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ